สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง Enjoy Lifestyle in Denmark จ้า สิพามาเฮ็ดหยังบ่ สิพามาเฮ็ดอัน คั้นส้มผักอันกระเทียมป่าจ้ะ ในถุงนี่สดสดๆ นี่สิเก็บไปกินเอง แบ่งครึ่งไว้หน่อยนึง อันที่ไปเก็บมาแล้วจ้ะ เข้าบ้านมา มาหาเฮ็ดเวียกในบ้านต่อจ้ะ จิตนั่งอยู่ข้างนอกพุ้น จั่งใดก็สิคั่วปลาจ้ะพ่อแม่พี่น้อง ได้หลายรายการจะได้แต่ละมื้อนี่ จอยสิพาเบิ่งจ้าว่าจอยเฮ็ดหยัง ล้างแล้วจ้ะพ่อแม่พี่น้อง กำลังสิคั้น คั้นมันยุบลง กรอบดีขนาดจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะ เทียมป่าแรกสาวขึ้นแรก แรกสาว มันเอาไปให้บังออนกิน บังออนว่าเจ๊ว่าซั่น ส้มผักกระเทียมป่าเจ้าแซ่บๆ เพิ่นว่า เดี๋ยวอันอีเอสิอ้วนคั้นให้กินไม่ดอกลาเพิ่นนะ เพิ่นติดใจ โอ้ย มีคนย่องอยู่เด้อว่าจอยนี่คั้นส้มผักแซ่บ <laughs> ให้เบิ่งส่ำนี้ก่อนเด้อจ้าเด้อ เพราะว่าอัน เดี๋ยวสิเบิ่งอีกเทื่อหนึ่งตอนใกล้สิแล้วจ้ะ เพราะว่าเดี๋ยวต้องแกะหอยนางรมอีกนะ สิคั่วปลาให้เบิ่งอีกจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะ ในที่สุดก็ประสบความสำเร็จจ้ะพ่อแม่พี่น้อง ได้สามถุงจ้ะ ข้าวมื้อสามมื้อก่อนคั้นจ้ะ สามถุงกะให้บังออนไปอีกถุงหนึ่ง ให้พี่ละไมไปอีกถุงหนึ่ง จ่งไว้เจ้าของกินถุงหนึ่ง มื้อนี้คั้นสามถุงอีกค่ะ ใครจะเป็นผู้โชคดีรายต่อไป อันนี้ทาน้ำ ทาน้ำ ทาน้ำซาวเขา น้ำเข้ามาใส่ก่อนนะจ๊ะเด้อ เดี๋ยวจอยป้าเนี่ยหุงข้าวได้ใจเย็น <laughs> ปิดไปก่อนจ้ะ ปัจจุบันอันสิพาอันคั่วปลาจ้ะพ่อแม่พี่น้อง คั่วปลา ไอ้ที่กำลังเปิดน้ำลำไยสู่จอยกิน <laughs> เปิดน้ำลำไย อันน้ำลำไยที่เพิ่นได้มาจากของขวัญจากอันของธนาคารจ้ะ เพิ่นครบรอบ 50 ปี เขาเจ้าก็เลยให้เป็นแพ็คบักใหญ่หนึ่งแพ็ค พวกว่าอหย่างนี้เนาะจ้ะเนาะ มันจะไปเอาปลามาจากบาทกันเด้อจ้ะเด้อ มาจ้ะ มาเบิ่งปลาพ่อแม่พี่น้องเอ้ย <laughs> เจ้าของปลาเพิ่นก็ยืนอยู่นี่แหละจ้ะพ่อแม่พี่น้อง ยืนต่อหน้าจอยนี่แหละจ้ะ จอยใส่เบิ่งละ
Ja, ud med den.
Jeg skal bagefter tage de der tarme.
เอ้ยย้ายพวกอันนี้ออกก่อนจ้ะ
Jamen, den er jo ikke ren, den pose der. Den er jo ikke ren.
Nej, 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 jeg ved det godt. มายืนอันนั้นแล้วก็กลับเลยเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยแต่ประกอบสิเขก็จักบาทอยู่เบิ่งจะปลาแต่ละตัวนี่ตัวใหญ่เนาะจ้ะเนาะพี่ตัวพี่ไปที่นี่ De store วะ
Skal vi vise dem en guldøje? Dem har jeg ikke set før, sikkert.
Guld de dem der เบิ่งจ้ะเบิ่งอันนี้
Ikke den lille, vel.
<laughs> ที่ข้ามมาดิข้ามมาเพิ่นไอ้คิดว่าเอาปลาที่เป็นสีมาโซ่เพิ่นแหน่ว่าซั่นที่เป็นสีเป็นสีเด้มด่าเบิ่งจ้ะมันเป็นสีนี่เด้อจ้ะเด้อได้ปลานี่ก็ได้มาตั้งห้าตัวเนาะจ้ะนะอันปลาน้อยเอ้ยปลาสีได้มาสี่ตัว นอกนั้นก็เป็นออกสีดำสีเทาหมดเนาะจ้ะเนาะนี่ละจ้ะที่ได้มามึงแน่นี่ตัวใหญ่อยู่เด้อแต่ละตัวนี่ <laughs> ยืนอยู่ตวหน้าจ้ะเออบัดนี้สิพามาล้างเด้อจ้ะเด้อบัดนี้มาล้างทำความสะอาด เอาน้ำส้มมาล้างที่เพิ่นว่าน้ำส้มหรือเกลือ
Så sprætter du dem op fra røven af og så op til halsen, ikke?
Ja.
Og så ud.
Kan du tage salt på? Jeg skal smøre med salt halsen. Det hjælper. Det siger, det gjorde vi i Thailand. บอกให้เพิ่นมาเอาเกลือใส่ให้ เพราะว่าจะสิเอาเกลือนั่นอันล้างเอาเกลือนั่นเช็ดออกจ้ะเนี่ยเกลือน่ะคัดขี้เมือกมันเมือกมันเนาะจ้ะเนาะปลาก็มีแต่ตัวใหญ่ใส่หลายๆกว่านี้ก็ได้ดอกอ้ายเอ้ยมันบ่แพงดอกเกลือนั่นน่ะตัวบักใหญ่บักเตจ้ะพ่อแม่พี่น้อง Lidt mere. Mere, mere, meget, meget mere. มาใส่อีกเกลือน่ะซั่นดอกไทบ้านดุงเขาเจ้าอย่างเฮ็ดนาเกลือตัวมันไม่ย่านหยังดอก
Ja, jeg har godt nok aldrig nogensinde oplevet her i Danmark, at man skal gøre sådan.
Det gjorde vi da.
Ja, men det her det er jo danske fisk.
Ja, hvad så?
Prøv at se, hvor slimet de bliver nu.
Sådan det der mørk på sig.
Jamen det falder. Nej, skyl det ud. Åben. Ja. Skyl det ud. Så skyller du dem lige rene, og så lægger du dem lige over på bordet. Og så tager du indvolden ud bagefter, når du har blevet vasket rent.
Kan du ikke tage skærbræt?
De kan jo ikke ligge på skærebrættet alle sammen.
Du tager alle fisk, bare lægger over bordet her. Du lige skyller dem ren.
Har vi ikke sådan en stor pose?
Nej, jamen her. Altså, du gider ikke høre, hvad jeg siger her.
จึงเล็กมันแห่ผู้ป่วยนะมันก็สิน้ำย่อยน้ำแซะออกสินตัว
Skylle dem ren for det slim der.
เพิ่นบอก ให้
Prøv at slukke for den der.
เพิ่นบอกให้จอยล้างออกแล้วก็มาวางไว้เทิงกันโต๊ะเลยว่าซั่นจ้ะนางก็จอยก็ว่านางก็ว่าจอยก็ว่าเอ้ามันก็เปื้อนซั่นตัวคือบ่ไปเอาถุงมาให้แหน่ วางก็วางตัวบ่ได้ยาก <laughs> ตัวใหญ่ๆเนื้องามๆเด้อจ้ะเด้อ แทนที่สิไปหาถุงมาให้กันว่าง ว่างจังซี่มันก็เปื้อนตัวอีพ่อ ไปเฮ็ดทำความสะอาดหลายตัวหลายอย่าง
Den er ikke ren, den der.
Det er ikke helt færdigt, det er ikke færdigt, skat. Det fordi der er så mange derovre. Præcis, så kommer de der lugtevand over alt det hele på køkkenbordet. Det næb, men når man
Det kan man gøre ren, det kan man tørre af bagefter. Det kan man sagtens gøre ren.
อ๋อก็คนบ่อยากเฮ็ดทำความสะอาดหลายปานนั้นเนาะสิ่งใดที่มันประหยัดได้ก็
Pas på, at du ikke ser en krog i nogen af dem.
ระวังเบ็ดอยู่ข้างในเด้อเพิ่นว่า ไปวางใส่ถุงมันก็เปื้อนเพิ่นว่าโอ้หายากคนเด้ <laughs> ขอโทษขออภัยจ้ะพ่อแม่พี่น้องปล่อยกันแล้วจะปล่อยกันแล้ว อันเฮาเฮ็ดหยังนี่มักมายืนเบิ่งแล้วก็กำกับก็ให้วิธีจังซั่นจังซี่เด้อเพิ่น บ่ต้องมาซอยดอกอ้ายเอ้ย ปลาตัวใหญ่คักจ้ะเพิ่น มื่นกะหยัง ตัวยังใหญ่เลยจ้าพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวให้เบิ่งซ้ำนี่ก่อนเด้อจ้าเดี๋ยววิดีโอมันสิยาวเกินไปจ้ะเดี๋ยวให้มาเบิ่งอีกเทื่อนึง เบิ่งต่อจ้ะพ่อแม่พี่น้อง อันนี้ก็เอาใส่ออกแล้วจ้ะล้างใส่ออกเรียบร้อยแล้ว สะอาดสะอ้านแล้ว สิเอาลงถุงแพ็คใส่ถุงเข้าช่องฟิตเด้อจ้ะเด้อ Kan man godt være to for en pose.
Så bliver man lukket.
เอ๊ะสั่นจ้ะ ก็ไม่อินไหม มาตัวที่สองจ้ะพ่อแม่พี่น้อง ผู้ควบคุมก็ควบคุม ผู้เฮ็ดก็เฮ็ด ผู้จัดการกับลูกน้องเฮ็ดงานนำกัน
Det er ikke dejligt at have en skarp kniv?
Ja. ดีได้ ดีบ่ได้มีดคมเพิ่นว่า ดีอยู่จ้า ขอบคุณหลายๆ อ้าย Tag fedt derind. Sådan nu skal jeg ikke bruge det. เบิ่งจ้าพ่อแม่พี่น้อง เบิ่งอันมันปลาเด้อจ้าเด้อ มันบ่มีไข่เด้อจ้าปลาอันนี้ มันก็มีอยู่หั่นแหละ แต่บ่แม่นอันรุ่นที่เขาเอาลงมาปล่อย ลงให้พวกเฮาอันตกกันนะ เอี้ย
Ja, det er det ingen, der spiser det der, altså.
บัดทีนี้ก็มาปาดอัน เอาไส้มันออกมาแล้วก็มาปาดตรงกระดูกสันหลังมันจ้ะ แล้วก็ขูดเอาเลือดมันออก
Det har været noget, hvis det havde været ordentligt, så havde vi selvfølgelig spist det, men det der.
Hvorfor har du ikke lavet sådan røg, ligesom røgmakrel?
Jeg har ikke nogen røgovn, vel? Nej.
ขูดสันหลังมันจ้ะพ่อแม่พี่น้อง ขูดสันหลังมัน ขูดเอาเลือดที่อยู่ตรงสันหลังมันออกนะจ๊ะเนาะ เห็นบ่
Hvorfor skærer du egentlig ikke fiskehovederne af?
Man smager fra hovederne.
Ja, okay.
Kan du ikke huske det?
Nej.
เพิ่นว่าเป็นหยังคือบ่เอาหัวออก ก็เลยว่าหัวมันน่ะแซ่บที่สุดแล้ว สิไปเอาความแซ่บมันมาจากหัว แล้วมันออกจั่งใด คันเฮาเฮ็ดหยังนี่ มาจ้องมาจับถ้าเว้าอันนั้นอันนี้ เดี๋ยวประกอบขี้หัว
Tag enden af skeen og prik ned i de huller der, hvor der er blod.
In dem der.
Ja, den anden ende af skeen.
เออ
Enden af
เอ้ย เอ้ย
Jamen, du har jo en ske der.
Kan se. Jo, jo.
Men hvor, jeg siger, den anden ende af skeen der, den kan sagtens gå ned i hullerne. Du skal bare prikke hul.
ยืนเว้ายืนกำกับอยู่นี่ละ ใกล้แล้ว เดี๋ยวประกอบสิเขกหัวแล้ว
Så kan man lige skylle det ud. Ja.
Det er dybt hul.
Ja, men det er også fint nok, det der. Det er ikke det hele, det er ikke det hele, der kan komme ud. Det vigtigste, det er alt det, der ligger oppe i ryggen.
Ja.
Fordi det smager ikke godt.
แซ่บสิตาย
Jamen, det gør det ikke. Nej, og hvis du ser MasterChef, de vil heller ikke have det blod, der ser op i ryggen.
โอ้ย ก็แม่นอยู่ รายการมาสเตอร์เชฟบ้านเจ้านี่มันคักแท้
Det skal være skyllet væk.
คักคัก อายเอ้ย เห็นไหมจ้ะพ่อแม่พี่น้องผ่าท้องออกมาแล้วจ้ะ สวยสดพนักงานแพ็คมาแล้วจ้า มาเอาเด้อผู้ใดอยากได้ปลาไปหนึ่งไปป่นเนาะจ้ะเนาะมาเอาเด้อจ้ะเด้อ ไปจักอึดจักอยากปลามื้อนี้ สติ
Nej, det ikke hak. Du kan sagtens skære, hvis der ligger ned på skærebrættet, så kan du sagtens skære igennem.
คนบ่ถนัด Sådan, sådan. ตัวที่สองผ่านไปพ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวไก่สิแล้วจังใส่เบิ่งอีกทีหนึงนะจ้าเด้อ มันสิโดนจ้า กำลังแพ็คปลาเขาส่องฟิตจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้า เหลืออีกสองตัวมันได้แล้วเด้อ อันสิไอซิไอทิศมันสิอบ เข้าเครื่องจ้ะตรงนี้จ้ะตัวใหญ่ๆเนาะ มันจะแพ็คเข้าช่องฟิตจ้า ใครอยากกินก็มาเอาหมูมาเยี่ยมกับคน <laughs> แจกหมูนะจ๊ะเนาะ สิ แผนกเอาใส่ตู้กับแผนกใส่ตู้กับใส่จ้ะ พื้นที่หลายอยู่จ้ะพ่อแม่พี่น้อง
Ja.
Yes.
Endelig. Og så den, de ligger her. Det kan sagtens være de sidste to. Der ligger fisk.
สันนี่ว่าจะใส่ปลาอย่างเดียวจ้ะพ่อแม่พี่น้อง <laughs> สักจัน
Ja, så har de det godt.
เดี๋ยวสิพาไปมันเฮ็ดปลาอีกสองตัวเด้อจ้าเดี๋ยวสิพาหมกปลาว่าซั่น <laughs> หมกแบบคน DENMARK จ้ะ มาจ้ามาเริ่มเมนูกันอาทิตย์เป็นสิพาเฮ็ดปลาเด้อจ้าเด้อ ไปตกปลามาสดๆก็ไม่เฮ็ดเลยจ้ะ
Kom der nu.
ไปตกปลามาสดๆ <laughs> ก็มาเฮ็ดกินเลยจ้ะพ่อแม่พี่น้องเนื้อปลากำลังหวานๆนะจ๊ะเนาะตกได้มาสดๆซะละ อันนี้สูตรฝรั่งเขาเจ้าเฮ็ดเด้อจ้าเด้อ อันแล้วกันพอปรุงเครื่องอีหยังแล้วๆใส่ทุกสิ่งทุกอย่างแล้วก็สิห่อด้วยกระดาษฟอยล์เด้อจ้าเด้อ
Ja, en time her.
วันนี้จะกินปลาจ้า พอดีละอ้ายทิตเพิ่นลดหุ่นจ้ะพ่อแม่พี่น้อง ร่วมด้วยช่วยชาติช่วยกันลดหุ่นเจ้าของก็สิได้จ่อยไปนำอ้ายเพิ่น <laughs> Mere kur, ikke også, skat? Når man spiser fisk, ikke?
Jo jo.
อยู่เพิ่นว่าแม่นกินปลาลดหุ่น <laughs> อันใส่อันนี้ที่เขาอันเฮ็ดใส่พิซซ่าแม่จ้ะพ่อแม่พี่น้อง
Og så skal vi have sådan en her.
ฮ่าฮ่าคนิ้วฮ่าเรียกฮ่า อ้ายเพิ่นก็อยากเฮ็ดมื้อนี้อ่ะปล่อยเพิ่นกินแต่เนื้อจะหลายจอยก็เบื่อแม่จ้ะพ่อแม่พี่น้อง เพิ่นหั่นบักนาวคันแม่นบ้านเฮาเขาเอิ้นว่าปลานึ่งมะนาวหั่นล่ะจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้า
Hvorfor er den ikke skarp mere? Og ikke sløven?
ไหน มันเป็นหยังคือบ่คมอีกว่าซั่นเธอบ่ได้ไปรับติบอกเลยว่าจั่งซี้ล่ะ <laughs> มื้อนี้เชฟใหญ่สิเฮ็ดอาหารอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องจ้า มื้อนี้สิกินปลากับอันสลัดผักสลัดเนาะจ้ะเนาะ กินหยังก็สิกินตัว แดดดีดีจ้ะข้างนอกพ่อแม่พี่น้องแต่ว่าเสียอย่างเดียวมันเย็นแม่จ้ะ อุ้ยเจ้าใหญ่กล้องขึ้นจากบาทกันบ่ค่อยเห็นนั่น พุ่นละจ้า สิพยายามจับปลาขึ้นเอาดอก <laughs> มื้อนี้เป็นผู้ช่วยกุ๊กจ้ะ
Og så skal vi have nogle ramsløg indeni.
แล้วก็สิเอาอันกระเทียมปลามาใส่ด้วย จ้ะ
Jeg bare tage en i pose her.
Ja.
Eller den der er åben her.
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนพูดแล้ว <coughs> แล้วก็กินดีดีเลยจ้ะไอ้ทิศก็เลย แม่สะแม่สะสมอ
Ja.
<laughs> ใส่หลายๆจ้าจ้าจ้า จ้าครับครับ
Skal der smør i også? Kommer nu.
เข้ามาเนาะ แล้วก็เอาเนยใส่จ้ะ สูตรเพิ่นกับสูตรเพิ่นสูตรเจยกับสูตรเจย ผู้ใดคิดฮอดเจ้าเนาะอ้ายเอ้ย <laughs> เป็นไดจ้ะ พู้นแล้ว Ikke mere.
Nå, så kommer lige.
พู้นแล้ว บ่ใส่อีกติ ใส่อีกอยู่เพิ่นว่า อ่ะ
Og proppen bare ned.
Ja. กดลงแน่นๆ แล้วว่าสิได้ใส่หลายๆ อ่ะ กดลงมา
Kan du være med? Så lukker du den.
Lidt mere, lidt mere, det kan man godt være lidt mere. เอามาใส่อีก เดี๋ยว <laughs> เบิ่งแน่จ้ะ Du skal bruge lige på side, ikke? Eller hvad? Jo, det skal du da.
Jeg kan godt salte den lidt. Må jeg lige få skudt mine fingre?
พู้นแล้วจ้ะ ปลายัดไส้ผัก ปลายัดไส้กระเทียมป่าเด้อจ้ะ พ่อแม่พี่น้องจ้ะ จะแม่นสิแห้ง สิทำได้ก็ได้เต็มหน้าเมียเอาโลด เต็มไปหมดเอาโลดจ้ะ เกลือลง อ่ะ เกลือใส่ตัวปลาเด้อจ้ะเด้อ บ่สิว่า อัน เอาเกลือใส่หยังบ่สิว่าล่ะ คือเห็นตั้งแต่เกลือใส่ยมๆๆๆ อยู่
Så sølvpapir.
Skal du ikke dem der på?
Nej.
Dem der? Sikker?
Nej, ja.
โอเค
Ja.
ใส่กระดาษห่อแล้วจ้ะ เด้อ บัดนี้เด้อ Pakker du lige mit. Du skal have en omgang til.
Det ved jeg godt.
<laughs> บอกว่าเธอต้องไปเอามาใส่อีกเด้อ กระดาษฟอยล์นี่มาห่อแผ่นรอบเดียว ฮู้อยู่เพิ่นว่า เอาก็ซอยกันเนาะจ้ะเนาะ ซอยกันบอก ซอยกันเตือน เดี๋ยวบ่สิว่าคือบ่บอก บ่สิว่าเด้ คุณจ้ะ มาเบิ่ง คุณ กำลังห่อปลาจ้ะ ที่จอยเอาไปเพิ่นเมื่อกี้นี่แหละ เบิ่งนะ สูตรฝรั่งกับสูตรคนไทย มันสิสู้สูตรคนไทยได้จั่งใดแม่นบ่จ้ะ สูตรคนไทยน่ะติรสชาติแซ่บนัวเนาะจ้ะเนาะ พู้นแหละ เดี๋ยวสิให้เบิ่งอันตอนอบแล้ว ตอนอบปลาแล้วอีกเทื่อนึงนะจ้ะเด้อ อันนี้ก็เฮ็ดอีกแบบหนึ่งจ้ะ เฮ็ดสองรสเด้อจ้ะเด้อ อันนี้บ่ใส่อันเนยจ้ะ เฮ็ดคล้ายๆ เฮ็ดบ้านเฮาเลยจ้ะ ใส่เกลือ ใส่บักนาว ใส่ชูรส ใส่พริกไทยนี่แหละเนาะจ้ะเนาะ ข้างในมันก็มีหอมแดง แล้วก็มีอันกระเทียมป่า แครอทแหน่เนาะจ้ะเนาะ อุ้ย Vi mangler ingefær. อันเดี๋ยวไปเอาอัน เดี๋ยวจอยหั่นอัน ขิงใส่เอ็นก่อนเด้อจ้าเด้อ แค่นี้ล่ะจ้ะ เดี๋ยวจอยหั่นขิงใส่แล้วก็สิเอาเข้าอบแล้วจ้ะ มาจ้ะ Vent lidt, skat, må se. นี่จ้ะ ปลาสองตัวหมักคนละแบบเด้อจ้ะ ได้แบบฝรั่งกับแบบคนไทยจ้ะ อันนี้ความร้อนเด้อจ้ะเด้อ ความร้อน 190 องศา เปิดเตาร้อนไปครึ่งชั่วโมงแล้วจ้ะ ปัดทีนี้ก็ตั้งเวลาเนาะจ้ะเนาะ เพิ่นก็สิตั้งเวลาเพิ่น Hvor lang tid skal det være?
30 minutter.
ครึ่งชั่วโมงจ้ะ จ้ะ เรียบร้อยแล้วเนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวจั่งมาเบิ่งอีกเทื่อหนึ่ง เดี๋ยวมันอัน 30 นาทีผ่านไปแล้วเพิ่นดัง แล้วจอยเปิดมาให้เบิ่งอีกเทื่อหนึ่งเนาะจ้ะเนาะ ตอนนี้ไปดื่มเป็นน้ำลำไยกับอ้ายทิตต่อก่อนนะจ้ะเด้อ ยังมีแดดอยู่คือเก่าพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เมี้ยนครัวก่อนเด้อจ้ะ เบิ่งสภาพครัวจอย อุ้ย บ่แม่น บ่ทันได้แล้ว พ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวสิพาแกะหอยนางรมบัดนี้ สิแกะหอยนางรมก่อน เอาเมี้ยนจ้ะ อ้ายเมี้ยน แกะหอยนางรมจักบาทก่อนเด้อจ้ะเด้อ เบิ่งจ้ะพ่อแม่พี่น้อง นี่แหละจ้ะ หน้าตาปลา <laughs> อันนี้สูตรของจอยเด้อจ้ะเด้อ นี่สูตรของจอย เพิ่นสูตรของอ้ายทิตเพิ่นก็ตามที่เห็นนั่นล่ะจ้ะ ก็ส่ำนี้แหละเนาะจ้ะเนาะ ว่าสิแกะอันหอยนางรมก็บ่ทันได้แกะดอกพ่อแม่พี่น้องเอ้ย คือสิบ่ได้แกะพ่อแม่พี่น้องเห็นดอกจ้ะ แต่ว่าสิโชว์เบิ่งให้เบิ่งว่ามันโตใหญ่ปานใด อื้อหือ หอมห่วยๆ พี่จ้า มาเบิ่งพี่ มาเบิ่งหอยนางรมสามหน่วยนี่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย มาหอยนางรมสามหน่วยเด้อจ้ะ <laughs> หนักเกือบ 5 โลจ้ะ เบิ่งหน่วยเดียว หน่วยปักใหญ่หนึ่ง ส่ำใหญ่กว่าฝ่ามือจอยอีกจ้ะ สามหน่วย งามขนาด หอยนางรมสามหน่วย แล้วก็เอาอันน้อยๆ มาจ้ะ เพราะสามหน่วยนี่ก็เลิศหรู แม่พี่น้องจ้ะ ลูกชายหล่า มากินข้าวนำแม่เด้อ
เอา
นี่กินปลากับสลัด ลูกบ่ได้เอิ้นกินข้าวดอกมื้อ หวัดดีครับก่อนลูกหล่า
มันก็ข้าวบ่มีมากินมาได้เด้
นี่ข้าวกินได้ไหม
คนไทยเขามากินข้าวแม่
กะซ่าง มื้อนี้สิกินปลากับสลัด พุ้นปลาอีพ่ออยู่ในจานบ่ได้แกะ ส่ำนี้ล่ะจ้ะ เดี๋ยวสิให้เบิ่ง แต่ว่าให้เบิ่งสลัดจักหน่อยก่อน อ้ายทิตเพิ่นเฮ็ดสลัดจ้ะมื้อนี้ บ่ได้ใส่ไม้กันสั่น สิกินข้าวแล้วจ้ะ นี่จ้าสลัด พุ้นน่ะเพิ่นเฮ็ดสลัด ก็กินง่ายๆ จั่งซี้ล่ะจ้ะ ข้าวก็มี ไผสิกินกับข้าวก็กิน ผู้ใดสิกินกับปลาก็กิน กับสลัดก็กินเนาะจ้ะเนาะ พ่อแม่พี่น้องจ้ะ คลิปนี้จอยก็สิฝากไว้ส่ำนี้ล่ะจ้า กราบพระคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามเด้อจ้าเด้อ ขอให้พ่อแม่พี่น้องมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง ลาไปด้วยภาพสวยๆ ในบ้านเนาะจ้าเนาะ นี่ล่ะจ้า ข้างนอกก็เริ่มมืดแล้วเนาะจ้าเนาะ ภาพสวยๆ ในบ้าน จอยก็สิพาอ้ายทิตกับลูกชายกินข้าวแล้วจ้า ภาพมันจะอุ้ย เดี๋ยวว่าใส่เบิ่งอีหยังก็จ้ะ เดี๋ยวจังเบิ่งเทื่อหน้าเนาะจ้ะเนาะคิดกันได้แล้ว กวักมรกตออกดอกจ้ะ ไปละจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้าบ๊ายบายค่ะ ขอบคุณค่ะ Det er alt for stor, var dem der, var. ตัวใหญ่คัก